สวัสดีค่ะ จากร้าน SpaHerb นะคะ วันนี้นะคะร้านจะมาสาธิตวิธีประกอบ ตู้อบสมุนไพรรุ่นโครงนะคะ ตัวนี้นะคะรุ่นโครงก็เดี๋ยวเราจะก่อนที่เราจะประกอบนะคะ เราจะมาดูถึงวิธีการปรับข้อต่อกันนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ปรับข้อต่อ เราจะใช้ มือทั้งสองข้างนะคะ control นะคะ โดยที่มือขวาหรือมือด้านที่เราถนัดนะคะ จะกดตรงที่ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะคะลองกดดูนะคะ กดอย่างนี้นะคะ กดปล่อยกดปล่อยนะคะ แล้วตัวด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นตัวปรับนะคะ ว่าเราจะให้ข้อต่อเขาจะเป็นลักษณะตรงหรือตั้งฉากนะคะลองกดดูค่ะ แล้วเราก็จะปล่อย ปล่อยเสร็จนะคะ มันก็จะมีเสียงแก๊กเหมือนกับว่าเขาเข้าล็อกนะคะ ทีนี้ลองปรับให้เป็น แนวตรงค่ะ ก็กด นะคะ วิธีการปรับนะคะไม่ยากนะคะ ก็กดแล้วปล่อยแล้วมือซ้ายก็คือ control โอเคค่ะสำหรับวิธีการปรับนะคะ เราไปต่อกันที่การประกอบ ตู้รุ่นโครงเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเพื่อที่จะทำให้การประกอบตู้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะใช้ผ้านะคะกางออกก่อนนะคะ โดยที่ลูกค้านะคะรูดซิปทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้นะคะ รูดซิปทั้งด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้ว เราจะเริ่มประกอบโดยที่จะเป็น ส่วนฐานก่อนนะคะ ฐาน เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราประกอบถูกนะคะ ตัวฐานเนี่ยวิธีสังเกตนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นข้อจะเป็นท่อนะคะสองเส้นสั้นๆนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นท่อเส้นท่อเส้นสั้นๆ2ท่อนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลัง จะเป็นเส้นยาวแบบนี้ค่ะ เส้นยาวเลยนะคะ เส้นยาวแบบนี้นะคะ ซึ่งหรือว่าถ้าลูกค้านะคะ อยากทราบว่าเป็นตัวอักษรนะคะ จะเช็คจากตัวอักษรก็ได้ ถ้าเป็นเส้นนี้จะเป็นตัว X ตัว X นะคะ ถ้าเป็นตัวเส้นสั้นๆ จะเป็นตัว S นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ตัว S เนี่ยค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่อยากสังเกตแบบนั้นก็คือให้สังเกตว่าเป็นเส้นสั้น2เส้น ต่อกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างซ้ายข้างขวา โอเคค่ะ เดี๋ยวหมุนกลับเข้าไป และตัวต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ วิธีเวลาลูกค้าประกอบเข้าไปนะคะ เราจะ หมุนเขานิดนึง ลอง หมุนเขานิดนึงนะคะให้มันแน่นหมุนแบบนี้นะคะเข้าไปนะคะ ตัว ด้านหลังนะคะวิธีการสังเกตนะคะก็คือจะเป็น2เส้นเหมือนกันค่ะ2เส้นว่าเราประกอบถูกไหมคะ2เส้นนะคะถ้าเป็นตัวอักษรก็จะเป็นตัว T ตัว T ค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าเขาจะมีตัวพิมพ์เอาไว้นะคะตัว T นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนด้านบนจะเป็นตัว X นะคะก็คือตรงนี้ เส้นด้านบนกับเส้นฐานนะคะจะเท่ากันนะคะ จะเท่ากันแบบนี้นะคะเราก็จะได้ส่วนของตอนนี้นะคะจะได้ส่วนของฐานแล้วก็ด้านหลังค่ะตัวต่อไปนะคะที่จะประกอบก็คือ ด้านข้างเส้นโค้งๆนะคะด้านข้างค่ะ โอเค ตัวนี้นะคะเวลาลูกค้าประกอบเข้าไปนะคะ ด้านล่างจะเป็น ตัว D เส้นตัว D นะคะด้านบนจะเป็นเส้นตัว C ค่ะตัว C ค่ะ ตัว C ค่ะอย่างนี้นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะลูกค้าค่ะ ไม่ต้องไปดัดข้อต่อนะคะให้เขาตรงๆนะคะเนี่ยให้เขาตรงๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวความโค้งของเส้นนะคะเขาจะดึงขึ้นไปเองนะคะ เขาจะดึงขึ้นไปเองอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องดัดนะคะให้ข้อต่อเขาตรงเลยแล้วก็เดี๋ยวความโค้งเขาก็จะช่วยกันดึงเข้าไปเองนะคะ โอเคนะคะ เราใส่สองข้างแล้วก็ตรงกลางค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าข้อต่อต้องหันเข้านะคะหันเข้ามานะคะเพื่อที่จะให้เส้นกลางนะคะ ต่อเข้าไปเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว ใช้สำหรับวางแขนนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับ ตู้อบสมุนไพรของเรานะคะ ดูภาพรวมอีกทีนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับวิธีการประกอบโครงของตู้นะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะจะเป็นการดึงผ้านะคะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวลูกค้าติดตามในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ